แก้กรรมให้ตนเองได้ผลดีเร็วขึ้น เวลาที่ทำบุญหรือทำความดีอะไรทุกครั้ง นอกจากจะทำบุญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแล้ว เช่นการใส่บาตร การถือศีล และอื่นๆ การพูดคุยธรรมะ การช่วยให้ผู้อื่นสบายใจ ชี้แนะแนวทางแก้ไขปัญหาชีวิต การทำความสะอาดห้องพระ การถวายน้ำเปล่าแก่พระพุทธรูปเพียงหนึ่งแก้ว การร่วมอนุโมทนาการทำความดีของผู้อื่น โดยการใช้จิตน้อมไปทางบุญกุศล การกวาดใบไม้ทำสวน การทำความสะอาดห้องน้ำของส่วนรวม ความที่มีจิตใจดี หรือตั้งใจดีทั้งหมด การดูแลคนแก่ เด็ก และอื่นๆ ทั้งหมดนี้เป็นมหากุศลทั้งสิ้น ให้ตั้งนะโมสามจบทุกครั้ง ขอให้พระพุทธเจ้าเป็นพระประธาน เพราะบารมีพระพุทธเจ้าเปิดสามภพ คือโลกนั่นเอง สวรรค์ มนุษย์ นรก เจ้ากรรมนายเวร จะอยู่ภพภูมิไหน เช่น นรกขุมสุดท้าย ชั้นที่สิบแปด เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมหมดรวดเร็ว แล้วควรกรวดน้ำลงดินทุกครั้ง แม่พระธรณี แม่พระคงคา เป็นทิพยพยาน เพราะท่านก็สำเร็จพระอรหันต์แล้ว ลูกได้ทำความดี เช่นทำบุญกุศลใส่บาตร และอื่นๆ ขอถวายบุญกุศล แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ขอให้ทุกพระองค์นำส่งบุญให้ลูกมีเดช ปัญญา โภคะ คือความสมบูรณ์ เพื่อจะได้อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทุกภพทุกชาติ ศัตรูหมู่มารหรือหมู่พาล คือมนุษย์ เช่น บริวาร ญาติมิตร คนรับใช้ สามี บุตร ธิดา ทุกภพทุกชาติ ขอให้ได้รับมหากุศลนี้ รับแล้วขอให้อโหสิกรรม ให้ขาดจากกัน ณ บัดเดี๋ยวนี้ บัดนี้ขอให้ข้าพเจ้ามีบุญบารมี สูงขึ้น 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 เต็มขึ้น เพื่อจะได้ช่วยสังคมให้สูงขึ้น และช่วยสร้างคนให้เป็นพระ เกิดปัญญาทางธรรม รู้ดีชั่วเลว ทุกเหตุการณ์ล่วงหน้า ปัญญาทางโลกทุกคนมีอยู่แล้วจากพ่อแม่ แต่ขาดปัญญาทางธรรม ถ้าได้จะประสบแต่ความสำเร็จสมบูรณ์พูนสุขทุกอย่าง เพราะบุญคือขุมทรัพย์ ลาภยศจะมาเอง แล้วยังช่วยผู้อื่น ครอบครัวได้อีกด้วย ถ้าเจ้ากรรมนายเวรจากส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายบริเวณที่เจ็บป่วย จะอโหสิกรรมจะหายป่วยทันที ถ้าเป็นโรคหัวใจวิญญาณจะอยู่บริเวณนั้น การแก้ไขเวรกรรมโดยการขอขมากรรม ส่งวิญญาณด้วยการสร้างพระสะดุ้งมารขนาด สามนิ้ว ห้านิ้ว เป็นการต่อชะตาชีวิต ปฏิบัติธรรมอย่าข้ามขั้นตอน อย่าย้อนความหมาย พระพุทธองค์ทรงประกาศหลักสำคัญ หรือที่เรียกว่าหัวใจของพระพุทธศาสนา ดังนี้คือ ขั้นที่หนึ่ง ไม่ทำชั่วทั้งปวง ขั้นที่สอง เพียรสร้างความดีให้ถึงพร้อม ขั้นที่สาม ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง นั่นก็คือ อยากเป็นคนปกติต้องละชั่วให้ได้เสียก่อน เมื่อละชั่วแล้วก็ต้องเพียรพยายาม สร้างสมคุณงามความดี และคนที่ทำความดีสะสมไว้มากมายนับชาติไม่ถ้วน เรียกว่าเกิดเป็นบารมีแล้ว ก็จะต้องไม่หยุดอยู่แค่ความดี เพราะขั้นสูงสุดคือชำระดวงจิตให้บริสุทธิ์ผ่องใส ไม่ติดข้องใดๆในโลกี สามารถเข้าสู่โลกุตระ พิจารณากรรมเก่า คนเราจะดีหรือชั่วขึ้นอยู่กับผลของกรรมที่เคยทำมาในชาติก่อนๆ บางคนเกิดมาพิการ ก็เพราะว่าเขาเคยทำกรรมชนิดที่เมื่อกรรมนั้นส่งผล เขาก็จะต้องเป็นคนพิการ ซึ่งความเชื่อแบบนี้ย่อมทำให้คนพิการทั้งหมดหมดกำลังใจที่จะต่อสู้หรือแก้ไข เพราะไม่รู้ว่ากรรมนั้นเขาทำเมื่อไหร่ ทำอย่างไร จะแก้ไขอย่างไร ในเมื่อมันผ่านไปแล้ว ท่านผู้ฟังคะ หลักธรรมในพระพุทธศาสนาต้องศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ จะศึกษาโดยหมั่นไปวัด ไปฟังเทศน์ หรืออ่านหนังสือธรรมะ หรือพระไตรปิฎก อ่านแล้วหากไม่เข้าใจ ก็ไปกราบขอพระ ขอให้ท่านช่วยชี้แนะ แสดงธรรมในหมวดหมู่นั้นๆ ให้ฟังบางเรื่องอ่านแล้วไม่เข้าใจ ให้ฟังพระเทศน์แล้วก็ยังไม่เข้าใจ ถ้าเป็นเช่นนั้น ต้องนั่งสมาธิด้วยค่ะ เจ้าชายสิทธัตถะ บรมโพธิสัตว์ ปฏิบัติธรรมว่าด้วยมรรคมีองค์แปด ซ้ำแล้วซ้ำอีก จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงรู้ยิ่งเห็นจริงธรรมทั้งปวงด้วยพระองค์เอง เพราะฉะนั้นเรื่องกฎแห่งกรรมที่ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เป็นความจริง ไม่ต้องสงสัยค่ะ ทาน ศีล ภาวนา เป็นหลักการของทางมาแห่งบุญ พระเทศจะเทศย่อๆ ให้ง่ายต่อการจดจำว่าทานทำให้รวย ศีลทำให้สวย สมาธิทำให้มีปัญญา ถ้าเราเกิดมาในครอบครัวยากจน โตขึ้นมาพยายามขวนขวายสุดชีวิต ในที่สุดก็ลาโลกไปอย่างคนยากจน อย่างนี้นะคะ เป็นผลมาจากไม่ได้ทำบุญให้ทาน เอาไว้ทั้งในอดีต แม้นปัจจุบันก็ยังไม่ได้ทำทาน เพราะฉะนั้นชาติต่อไป เขาก็จะยิ่งยากจนหนักขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ เกิดมาไม่สวย เกิดมาพร้อมกับความพิการของร่างกาย ไม่ครบอาการ สามสิบสอง หรือความพิการปรากฏภายหลัง เพราะป่วยหรือประสบอุบัติเหตุ เหล่านี้เป็นผลมาจากการผิดศีลห้า อยากเกิดมาสวยไม่อยากพิการ ต้องตั้งใจรักษาศีล ทำให้บริสุทธิ์ ใครที่พิการอยู่แล้ว ก็จะได้พิการเป็นชาติสุดท้าย อย่าท้อถอย ต้องตั้งใจรักษาศีลห้า เพื่อตนเองนะคะ เกิดมามีสมองดี มีปัญญา รู้วิธีหาทรัพย์ รู้เล่ห์เหลี่ยมมนุษย์ รู้ทันกิเลส จะรู้ได้อย่างนี้ ก็เพราะเคยฝึกสมาธิ ทำภาวนา ข้ามภพข้ามชาติมาแล้ว ก็มาฝึกสมาธิต่อในชาตินี้ เพื่อจะได้หมดกิเลส เข้าพระนิพพานได้ ก็ขอให้คุณผู้ฟังอย่าละเลยนะคะ ทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิ ภาวนา เป็นประจำ